Ford Wildtrak 3.2 4 Wheel เกียร์ออโต้ปี 2015 นะคะ 3,198 ซีซี 200 แรงม้านะคะซูมเข้ามาเลย นี่สายลมจะบอกว่าคือความเดิมของรถคันนี้เดิมเดิมมากค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ นานๆจะเข้ามานะคะ หายากรุ่นนี้เนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะ ที่นี่ที่เดิมนะคะ วันนี้สายลมมาพร้อมกับ Ford Wildtrak 3.2 4 Wheel เกียร์ออโต้ปี 2015 นะคะเอาก่อนอื่นมาดูยางก่อนเลยนะคะ ยางปี 2023 นะคะ โอตานินะคะ ดอกยางยังอยู่นะคะ เนียบมาก เครื่อง 3.2 นะคะ ตัวท็อปสุดเลย สีส้มจี๊ดจ๊าดอย่าบอกใครอ่ะ มาดูค่ะเดี๋ยวสายลมจะพาชมห้องเครื่องก่อนนะคะ เปิดตรงนี้ค่อยมาชมภายในนะ มาดูห้องเครื่องความเดิมของรถนะคะ ภายในเนี่ยนี่ค่ะ เป็นโช้ค หายห่วงไม่เป็นไรเนี่ยค่ะ ซูมเข้ามาได้เลยค่ะ 3,198 ซีซี 200 แรงม้านะคะ ซูมเข้ามาเลย นี่สายลมจะบอกว่าคือความเดิมของรถคันนี้เดิมเดิมมากค่ะได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังค่ะ กับความเดิมของรถนะคะ มายังไงอย่างนั้นเลยน็อตไม่เคยขยับ จริงๆไม่อยากบอกว่าน็อตไม่เคยขยับนะจะบอกว่าคือความเดิมเดิมจริงๆนะคะ Ford Wildtrak นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะนานๆจะเข้ามานะคะ หายากรุ่นนี้เนาะไม่ค่อยมีใครนำมา turn เนาะอ่ะ มาชมภายในค่ะ และเลขไมล์ด้วยปี 2015 เลขไมล์จะอยู่ที่เท่าไหร่ บันไดเขาเท่มากเลยซูมเข้ามาเนี่ยค่ะ บันไดเหยียบขึ้นปุ๊บนะคะบอกคนขับนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าด้านนู้นนะคะ เป็น มือปรับเอาอ่ะ มาดูเลยนะคะ เลขไมล์สายลมสตาร์ท มา เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 278,210 กิโลนะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาทำเก๋นะสำหรับ Ford Wildtrak นะคะ ที่ล็อก แอร์เย็นนะคะเนี่ยมาดูพวงมาลัยความเดิมนะคะ วิ่งได้สีส้มนะ หัวเกียร์เดิมๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็วิ่งได้สีส้มนะคะ ดูเบาะของเขาเหมือนกันนี่เดิมๆมากแอร์เย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะคะ เย็นมากที่ใส่แว่นตานะคะ โอเคมากเลย เปิดได้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะมาดู เดี๋ยวสายลมให้ชมตรงนี้หน่อยเนี่ยค่ะ เบาะ Wildtrak ของเขามันจะเก๋มากซูมเข้ามาเลย เดิมๆเลยนะ มีรอยแตกบ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับรถปี 2015 ปึ๊บนะคะ สะดวกสบายสำหรับคนขับ นะคะ ปรับได้อัตโนมัติขออนุญาตติดเครื่อง ด้านข้างซูมเข้ามาเลย เดิมๆมากซูมเลยจ้ะ เห็นความเดิมแล้วโอ้โห Amazing จริงๆเอามาดูด้านหลัง ข้างหลังมา เนี่ยชอบตรงนี้แหละเวลานั่งปุ๊บเนี่ยค่ะใส่แก้วได้ปกตินะ อยากนั่ง3คนก็ปิดลง เนี่ยค่ะ มากว้างขวางมากทรงมันสูงเนี่ยสายลมชอบคนที่นั่งข้างหลังอาจจะสูงกว่าสายลมก็ได้นะคะแต่ว่าระดับนี้โอ้โห ไซส์ฝรั่งเลยนะคะคนไทยได้หมดนะคะเขาเรียกไซส์ยุโรปนะมันกว้างขวางมาก โอเคอ่ะมาดูด้านหลังกัน นะคะเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะไม่ค่อยบอกด้านหลังอ่ะบอกหน่อยด้านหลัง นี่ค่ะ โอเคมา
เซ็นเซอร์ถอยหลังสี่ตำแหน่ง
นี่ไง เซ็นเซอร์ถอยหลัง4ตำแหน่งเนี่ย1 2 3 4นี่คะโอเค มาดูกันค่ะว่า คันนี้จัดโปรโมชั่นสุดๆสำหรับเข้าหน้าฝนของมงคลคาร์เซ็นเตอร์เลยนะคะ ราคาเดี๋ยวสายลมจะบอกว่าราคานี่เร้าใจจริงๆเอาบอกเลยนะถ่ายไปด้วยบอกไปด้วยเลยว่าราคาอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นนะคะ 559,000 บาทซื้อสดซื้อผ่อนได้นะคะสนใจสอบถามที่เบอร์ 0619581819 0619581819 นะคะสายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เบอร์สายลมเมมปุ๊บจะ add ไลน์ได้ทันทีนะสำหรับนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ